เกษตรกรผู้ปลูกหัวไชเท้าแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับผลผลิตขายดีเร่งเก็บขายในช่วงตรุษจีนนี้ทำให้ต้องเพิ่มแรงงานให้ทันต่อความต้องการของตลาดครับ โดยก่อนเทศกาลตรุษจีนครับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผู้ปลูกหัวไชเท้าพากันยิ้มออกเนื่องจากปีนี้สภาพอากาศนั้นดีมีอากาศหนาวนานนะครับทำให้ได้ผลผลิตดีกว่าทุกๆปีได้เร่งเก็บผลผลิตหัวไชเท้าลงสู่ส่งสู่ตลาดนะครับเฉลี่ยวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตันต่อวันสร้างรายได้เป็นอย่างดีและกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนนี้ทำให้ต้องเพิ่มแรงงานเร่งเก็บผลผลิตให้ทันต่อความต้องการของตลาดครับ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผู้ปลูกหัวไชเท้าในพื้นที่ตำบลโคกตูมจังหวัดลพบุรีรวมมากกว่า สิบ หมู่บ้านซึ่งได้หันมาสร้างรายได้เพิ่มหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชไร่ก็คือข้าวโพดนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ว่างหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วของแต่ละหมู่บ้านรวมมากกว่า ห้าร้อย ไร่มาปลูกหัวไชเท้าหรือหัวผักกาดที่เป็นพืชระยะสั้นซึ่งใช้ระยะเวลาการเพาะปลูกเพียง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเท่านั้นก็สามารถเก็บผลผลิตสู่ตลาดสร้างรายได้เพิ่มครับ ซึ่งเกษตรกรจะวางแผนการเพาะปลูกเพื่อให้ผลผลิตนั้นออกทันจำหน่ายก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนในแต่ละปีหัวไชเท้าในพื้นที่แห่งนี้จะถูกนำไปขายยังตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองเนื่องจากพื้นที่ตำบลโคกตูมถือเป็นแหล่งเพาะปลูกหัวไชเท้าแหล่งใหญ่เป็นลำดับต้นๆของประเทศทำให้ทุกแปลงปลูกต้องเพิ่มคนงานเร่งเก็บผลผลิตส่งสู่ตลาดส่งผลให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่เนื่องจากขณะนี้ครับหัวไชเท้ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโดยแต่ละวันจะมีหัวไชเท้าในพื้นที่นั้นส่งออกสู่ตลาดเฉลี่ยมากกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตันต่อวันซึ่งต่างจากช่วงเวลาปกติที่ไม่ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดเพียงวันละ สามสิบ ตันต่อวันเท่านั้นครับ
วันละคันสองคันเงี้ยแล้วแต่ครับสภาพถ้าเทศกาลตรุษจีนเนี่ย ต่างต่างเขาก็จะออกเพิ่มกันอีกเท่าตัว รวมแล้วก็ ทั้งแปลงใหญ่กับ ที่ไม่ร่วมสมาชิกเราก็ ถึงเจ็ดแปดสิบตันครับวันหนึ่ง
ต่อวันใช่ไหมครับ
ครับต่อวันเลยครับ ส่วนตรุษจีนเราก็
คาดว่า
เราเราเราปลูกเผื่อไว้เพราะตรุษจีน ใช้หัวไชเท้าเยอะอยู่ครับ คือเราออกประมาณ ปกติเราออกสองคันน่ะเราจะเพิ่มเป็น สี่ถึงห้าคันครับ